ยคุยลูกค้าคนหนึ่งนะครับ ลูกค้าว่ามี 1.9 V-Cross ไหม 1.9 มันไม่ได้เอามาทำเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ถ้าเกิดขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันต้องเอา CC เยอะๆมาทำก็จะเป็นแค่ 3.0 เท่านั้น เนี่ยล้อตัวนี้ฮิตมากนะ เอาไปใส่กับรถตัวเตี้ยเนี่ยเยอะ เม็ดอาร์คสวยไหมสวยมากนะครับ เว้นระยะช่องไฟสวยงาม กล้องมองหลังก็จะมีมาให้ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียม กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มือหนึ่งเกือบล้านหันหน้าหนีมันซะนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วย วันนี้อาจมี V-Cross เข้าใหม่นะฮะ รถปี 23 ไมล์ 7,000 โล มันก็คือมือหนึ่งดีๆ คันหนึ่งนี่แหละครับสำหรับ ที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ตอนนี้ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องจังหวะที่ดีสำหรับคนที่กำลังอยากได้แคปตัวสูงขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วประหยัดในเรื่องของในหลาย ๆ ด้านไปอีกเยอะ แต่ได้รถสภาพเหมือนออกในโชว์รูมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ตัวนี้เลยฮะเป็นรถเข้าใหม่ปี 2023.23 นะครับ V-Cross แคปตัวสูงเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแลมโบ รถเนี่ยจะเป็นโฉม 22 23 ก็คือจะเป็นตัวปลายสุดท้ายและนะครับ คันนี้จะเลขไมล์อยู่ที่ 7,000 โลนะครับ กระจังหน้า 2 ชั้นนะฮะ ไฟตัวท็อปตัดหมอกมีมาครบนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะเรียกได้ว่าเป็นตัว Z นะครับ หรือว่าเป็นตัวรองท็อปก็ได้ เพราะว่าสำหรับอย่าง V-Cross เนี่ยมันก็จะมีตัวรุ่นย่อยที่ไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวสูงนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ เครื่อง 3,000 นะฮะ อันเคยคุยลูกค้าคนหนึ่งนะครับ ลูกค้าว่ามี 1.9 V-Cross ไหม 1.9 มันไม่ได้เอามาทำเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ถ้าเกิดขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันต้องเอา CC เยอะๆมาทำก็จะเป็นแค่ 3.0 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมไส้ในเดิมครับกำลังอัดปกติเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวส่งกำลังแรงม้าแรงบิดทุกอย่างก็ smooth มากนะฮะ คือถ้าเกิดอย่างเดิมๆเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัว 4JJ1 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมพลิกโลกขึ้นมามันจะเป็นตัว 4JJ3 แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่มันเด่นสำหรับ ISUZU นั่นก็คือจะเป็นในการประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้ถือว่าทำค่อนข้างที่จะได้ดีกว่าตัวรถกระบะแบรนด์อื่นนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาในหลาย ๆ อย่างที่โฉมก่อนหน้านี้ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ABS นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Diff Lock สำหรับโฉมพวกนี้เนี่ยที่ขึ้นมาตั้งแต่ปี 20 มาจะมีของพวกนี้ให้ทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะในเรื่องตัวออปชันเนี่ยเราตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีแค่ในส่วนของตัวด้านหน้าแค่นี้หรอกครับ แต่อยากให้ดูในเรื่องตัวความใหม่ใส่พงใส่พานมุลงมุเล่นะครับ พวกท่อองค์ท่อแอร์อะไรต่างๆแบบนี้คือแบบรถมันใสมากนะ รถมันใสจริงๆ ถ้าเกิดอย่างคันนี้เอาทะเบียนเมคสีแดงขึ้นมาใส่ และเอาไปจอดโชว์อยู่หน้าร้าน ลูกค้าก็ไม่รู้นะครับว่านี่คือมือสอง อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าในเรื่องของตัวเลขไมล์มันต่ำกว่าหมื่นโลแบบนี้ทำไมมันน้อยจังทำไมมันใช้งานมาแบบไหนทำไมมันถึงน้อยถึงขนาดนี้ อันนี้เนี่ยต้องตอบไว้ก่อนว่า อาจจะบอกคำตอบได้ไม่หมด เพราะว่าอะไรอันไม่ทราบนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะมองลึกลงไปมากกว่านั้น เกี่ยวกับการกังวลว่ารถอาจจะเคยมีการตัดต่อมาหรือเปล่า หรืออาจจะเคยจมน้ำมาหรือเปล่าอะไรอย่างแบบนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนเวลาไปออกรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองเนี่ยเขาจะมีการบังคับให้ทำประกันภัยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นประกันภัยชีวิตก็ดี หรือจะเป็นประกันภัยรถ แต่ตรงนี้เขาต้องมีการทำบังคับอยู่แล้ว ยกเว้นซะแต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงวัยรุ่น พอทำไปแล้วตอนแรกแล้วก็ไม่ได้มีการต่อหลังจากหมดช่วงในปีนั้น แบบนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดโดยแบบอย่างในปีแรกเนี่ยคือยังไงมันต้องทำอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ต้องบังคับนะฮะส่วนตัวล้อเนี่ยล้อตัวนี้ฮิตมากนะ เอาไปใส่กับรถตัวเตี้ยเนี่ยเยอะล้อตัวนี้สวยมาก เผลอๆอาจจะสวยกว่าของตัว M ด้วยซ้ำนะครับสำหรับอย่าง V-Cross เนี่ยมันจะใส่มาเป็นลายแบบนี้ แล้วก็ยางที่ติดรถมาเนี่ยจะเป็นตัว Bridgestone นะฮะก็จะเป็นซีรีส์เหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไป H ทับ T นะครับข้างหน้าก็จะเป็นดิสข้างหลังก็จะเป็นตัวดรัมช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดยางกันฝุ่นนี่แทบไม่มีเปื้อนเลยนะ 7,000 โลนะฮะมันอาจจะมีแค่สไลด์กับพื้นถนนมานิดหน่อยแค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง LED มีติดคิ้วซุ้มล้อมาแล้วนะครับอันนี้อันต้องบอกก่อนว่า อย่างสมมุติในกรณีที่เราอาจจะดูแล้วไม่ถูกใจกับคิ้วซุ้มล้อแบบนี้มันถอดได้นะ คือตัวหมุดที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้ยิงเข้าไปติดกับตัว body รถ นะครับมันเป็นตัวหมุดแต่งเพื่อความสวยงามแต่สำหรับตรงนี้มันก็คือจะเป็นกาวสองหน้า พอเวลาอย่างสมมุติว่ามาดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยอยากได้แบบเดิมๆมากกว่าคิ้วซุ้มล้อแบบนี้ไม่อยากได้หรอกนะครับอันก็จะมีการล้อออกทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องมีการเก็บสีนะเพราะว่ามันจะมีเป็นตัวรอยคราบกาวแล้วก็ขัดสีอันนี้ต้องบอกอันนะครับถ้าเกิดไม่เอาในกรณีนั้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันบ้างฮะแคปตัวสูงเนี่ยก็เปิดได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับซอกด้านนงด้านในทุกอย่างเดิมหมดอันนี้เดี๋ยวอันจะแนะนำให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง พอเวลาอย่างสมมุติเนี่ยเราจะดูตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยก็แกะออกมาดูแบบนี้ นะครับแกะออกมาดูแบบโหยางแข็งปังเลยยางตึงเป๊ะเลยนะครับไม่มีถลอกไม่มีแตกนะ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คสวยไหมสวยมากนะครับ เว้นระยะช่องไฟสวยงาม คือถ้าเกิดยังเป็นเม็ดอาร์คใหม่เนี่ยที่มันดูแล้วแบบฝีมือเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าเราเอามือมาลูบเนี่ยถ้าเกิดเม็ดพวกนี้มีโอกาสก็ควรที่จะเอามือมาลูบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะสังเกตในเรื่องตัวความคม ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าลองลูบไปแล้ว ฝั่งนี้มันคมกว่า เม็ดมันอาจจะคมกว่า หรือสีมันอาจจะสากกว่า ลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวฝั่งนู้น เพราะว่าอย่างรถเนี่ยมันจะเป็นการโดนชนสองฝั่งในครั้งเดียวมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลองเอามือลูบดูแบบนี้ หรือในจุดที่คิดว่าอาจจะสมควรเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดอะไรแบบนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะดูแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ได้ เราต้องมีกระจกนะครับ หรือไม่งั้นก็เป็นตัวกล้องในสมาร์ทโฟนที่เราใช้ ส่องดูด้านในในมุมนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างด้านในเนี่ยเราเห็นเนี่ยด้านในมันจะเป็นรอยเชื่อม แต่ถ้าเกิดรอยเชื่อมด้านนอกมันจะไม่ค่อยมีหรอก แล้วก็พวกอย่างซอกด้านในข้างประตูด้วย คราวนี้แนะนำอีกหนึ่งอย่างสำหรับรถที่จมน้ำมานะ ถ้าเกิดรถที่จมน้ำมาเนี่ย พวกแบบรอยต่ออะไรต่างๆ แบบนี้ เอาแบบจุดที่ เห็นง่ายเลยไหมก็คือจะเป็นตัวรางเบาะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ถ้าเกิดอย่างรถจมน้ำมาเนี่ยนะฮะ ในซอกที่มันเป็นตัวแบบอย่างเงี้ยพอเวลาบางทีเขาอาจจะเผลอเลยหรือว่าล้างไม่เกลี้ยงเนี่ย พวกแบบซอกด้านในตรงนี้มันจะมีเป็นตัวขี้โคลนนะครับ อันนี้ก็สามารถลองดูได้เนี่ยเพิ่มเติมให้นะสำหรับบางคนที่อาจจะดูรถยนต์มือสองไม่เป็นหรือว่าอาจจะแบบ คิดว่ารถคันนี้มีการชนมาอะไรแบบนี้ มันสามารถแกะดูได้หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถของอันนี้คือตรวจสอบได้ ที่เหลือก็จะเป็นออปชั่นพื้นฐานอยู่แล้วจอทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay แล้วก็เป็นระบบขับ 4 แบบ part time พร้อมกับตัว diff lock ไฟฟ้าน็อตซอกใน cab โอ้โห ทุกอย่างคือสวยกิ๊บเลย 7,000 โลนะฮะรถมันใหม่มากนะครับ แล้วก็พามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง สำหรับอย่าง V-Cross ที่มันเป็นตัวนี้เนี่ย มันจะได้ไฟหน้าท็อป แล้วก็ไฟท้ายตัวท็อปด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดอันเห็นแบบนี้กับไฟหน้าแบบนั้นปุ๊บ อันจะเรียกว่าไฟหน้าท็อปกับไฟท้ายท็อป แต่ตัดหมอกเราไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆตัดหมอก ถ้าเกิดอย่างในบ้านเราเนี่ย โอกาสที่จะมีการเปิดในการใช้ก็น้อยมาก นะครับ เพราะว่าหมอกมันไม่ได้ลงอยู่ตลอดเวลานะสำหรับในช่วง สภาพอากาศในประเทศบ้านเรานะฮะแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมนะครับ ตัวกล้องมองหลังก็จะมีมาให้ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียม กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่ตัว Z นะฮะโลโก้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว อีกหนึ่งรุ่นที่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูมือหนึ่งเนี่ย ราคาแม่งเกือบล้านนะครับ V-Cross มันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อคือตอนนี้จะมีคนที่อยากได้ทั้งที่เป็นแบบ ออโต้ขับ4และเกียร์ธรรมดาขับ4แต่ถ้าเกิดอย่างที่เขาถามหาเยอะกว่านะออโต้เนี่ยเขาจะกลัวกันในเรื่องตัวการ service เลยจะหาน้อยกว่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาอันนี้คือในมุมที่อ่านถามลูกค้ามาแต่คนอื่นอาจจะคิดในอีกมุมอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับตัวนี้รถปี 23 ไมล์ 7,000 โล ราคานะฮะ 699,000 บาท สำหรับคันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ ถ้าเกิดอย่างเราสู้ในราคาแบบนี้ไหวนะ คือจริงๆถามว่าลดได้ไหมลดให้ไม่ได้หรอกคันนี้อันต้องพูดตามตรงเพราะว่ารถมันใหม่มากและไม่มีข้อที่ติตรงไหนเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดอยากได้ของดีๆอยากได้รถดีๆมาซื้ออันเถอะอันแนะนำเลยว่าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนไว้ใช้ในสวนในไร่ไว้ออกต่างจังหวัดไว้ขับไปทำงานนู่นนั่นนี่สะดวกสบายและไปได้ทุกสภาพพื้นถนนด้วยตัวนี้ 699,000 บาทปี 23 เน้นย้ำนะฮะไม่ 7,000 โลใครที่กำลังสนใจนะฮะโทรติดต่อได้เลยนะครับ 089-110-4954 หรือว่า LINE แอดปฏิพัทธ์ออโต้สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นมาได้เลยตัวนี้ฝากไว้ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 2.79 และ 2.39 จะได้แบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งต้องมาเช็คเครดิตนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอ็มไปก่อนนะครับสวัสดีครับ